เอาแล้ว
ไม่เจอไม่เจอ
ครับ พร้อมอย่าทำป้อ อย่าทำป้อ พร้อมทำไมอ่ะ พร้อม พร้อม
ฮะ
พร้อม
ฮะ
ลิปแม่หมดแล้ว ลิปแม่หมดแล้ว พร้อม มันเขียนหน้าพ่อมาเหรอ ทุกคนดู ใช่ไหม งานใหญ่แน่ค่ะนี่มึงเอ้ย พร้อม ตายแล้ว สภาพ พร้อมอย่าไปทำพ่อ อย่าไปทำพ่อ ล่าสุด ลิปแม่หมดพร้อม
ฮะ
ลิปแม่จะหมด พร้อมโดนหมอนแม่
ฮะ
พร้อม พอเลย พอเลย พอแค่นี้แหละ พอแล้วเดี๋ยวแม่ปลุกพ่อนะ ไม่ต้อง
ไม่ใช่หนูอยาก
มันหมด
กับพ่อ
เอาอย่า อันนี้แม่ใช้ เอาอันนู้น เอาอันนี้
เอาอันนี้
อันนี้แม่จะทา
แม่ให้แม่ทา